ใครจะมาช่วยเรา ใครจะมารักเราไม่รักเรา ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรในเมื่อเราช่วยตัวเองของเราได้ เรื่องมีแค่นี้เองลูกเอ้ย อย่าไปคาดหวังอะไรกับใคร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับช่วงที่ 1 ซีรีส์คำครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีเรื่องราวข้อคิดธรรมะเกี่ยวกับเรื่องอาการขี้น้อยใจ หลายๆคนนะคะ อาจจะเจอภาวะอารมณ์แปรปรวนง่าย บางครั้งอารมณ์ร้อน เครียด เอาคำพูดของคนอื่นมาคิดเล็กคิดน้อย อาการน้อยใจอาจจะเกิดขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่าไม่มีความสำคัญกับคนอื่น หรือบางครั้งนะคะ เราอาจจะคาดหวังบางสิ่งบางอย่างจากคนอื่น แต่ไม่ได้ดั่งใจ อาการแบบนี้ค่ะ เราจะแก้ไขอย่างไร วันนี้หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านจะมาให้หลักคิดกับเราในเรื่องอาการขี้น้อยใจแก้ได้ด้วยเทคนิคนี้ รับรองเลยค่ะ เมื่อคุณผู้ชมฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ จะมีวิธีการปรับปรุงแก้ไขนิสัยของเรา ไม่ให้เป็นคนขี้น้อยใจได้ง่ายขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ไอ้คนที่น้อยใจ เป็นคนที่หวังจะได้อย่างนั้นหวังจะได้อย่างนี้ คนน้อยใจแล้วไม่ได้อย่างใจ น้อยใจ ก็เลยผิดหวัง ก็เลยโกรธ ไอ้ที่โกรธเพราะไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ทำให้ได้อย่างใจตัวเอง ก็นั่นแหละไอ้โกรธไอ้น้อยใจมันก็หอบไปด้วยกัน ทั้งหมดเนี่ยนะ ฝึกช่วยตัวเองให้เป็นทุกอย่าง แล้วไม่มีความจำเป็นไปน้อยใจใครเลย ใครจะมาช่วยเรา ใครจะมารักเราไม่รักเรา ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลยในเมื่อเราช่วยตัวเองของเราได้ เรื่องมีแค่นี้เองลูกเอ้ยอย่าไปคาดหวังอะไรกับใคร เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกของเราเนี่ยเป็นคนน้อยใจเนี่ย ฝึกซะ ให้ลูกช่วยตัวเองตั้งแต่เล็กเลย แล้วฝึกยังไงเรา อะไรเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกฝึกให้ลูกทำให้เป็น ตั้งแต่ละ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทำให้เป็นซักเสื้อซักผ้า ทำให้เป็น เข้าห้องน้ำห้องท่า ล้างส้วมขัดส้วมทำให้เป็น ล้างถ้วยล้างจานล้างชามทำให้เป็น อะไรก็ทำเป็นเลยไม่หวังที่จะให้ใครมาหยิบมายื่นอะไรมาให้ เมื่อไม่ได้คาดหวังอะไรจากใคร ใครหยิบยื่นความช่วยเหลือหยิบอะไรมาให้ล้วนเป็นของแถม เมื่อมันเป็นของแถมขอบคุณขอบใจเท่านั้นที่ออกจากปากเรา เพราะไม่ได้คาดหวังอะไร ทำไมไม่คาดหวังก็ช่วยตัวเองได้ ฝึกตัวเองฝึกลูกฝึกหลานช่วยตัวเองได้ ลูกหลานเราจะน้อยใจไม่เป็นเพราะเขาช่วยตัวเองได้ เพราะฉะนั้นนะไม่อยากได้ลูกที่เที่ยวไปน้อยอกน้อยใจใครหรือมีลูกที่ชอบน้อยอกน้อยใจอะไรรู้เลยเราฝึกลูกไม่เป็น ทำไมได้แม่โง่ แม่โง่ก็เลยได้ลูกอย่างนี้ ถ้าแม่ไม่โง่แล้วไงลูกไม่น้อยใจ เพราะอะไรเพราะฝึกให้ลูกช่วยตัวเองเป็น เพราะฉะนั้น มีแต่ว่าถ้าใครมาช่วยเหลืออะไรก็มีแต่ขอบคุณค่ะขอบคุณครับแต่ไอ้น้อยใจทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่มี มันง่ายออก ฝากเป็นข้อคิด
คนที่น้อยใจคือคนที่หวังจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ พอไม่ได้ดั่งใจก็จะผิดหวัง ดังนั้นฝึกตัวเอง ฝึกลูก ฝึกหลาน ให้รู้จักช่วยเหลือตัวเอง ทั้งอาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน ซักเสื้อผ้า ขัดห้องน้ำ ล้างถ้วยล้างจาน ทำให้เป็นทุกอย่าง เมื่อทำเป็นทุกอย่าง ก็ไม่หวังจะให้ใครหยิบยื่นอะไรมาให้ พอช่วยเหลือตัวเองได้ ตัวเราเองก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปน้อยใจใคร และก็จะน้อยใจไม่เป็นค่ะ สำหรับข้อคิดธรรมะเรื่องอาการขี้น้อยใจแก้ได้ด้วยเทคนิคนี้ ที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้เมตตามาให้หลักคิดกับเรา ว่าเราจะต้องฝึกฝนตัวเองนะคะ ให้เราช่วยเหลือตัวเองให้ได้ทุกอย่างทำเป็นให้ได้ทุกเรื่อง แล้วตัวเราจะได้ไม่มีความจำเป็นนะคะ ไปน้อยใจใคร หรือคาดหวังอะไรจากใครค่ะ เป็นหลักปฏิบัติที่เราสามารถนำไปฝึกฝนลูกหลาน แล้วก็นำมาสอนทบทวนตัวเองได้ค่ะสำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ บุคคลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ได้ความเป็นต้นแบบจากท่านในเรื่องของความขยันวิริยะอุตสาหะ และการให้ความสำคัญต่อคำสอนในพระไตรปิฎก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อาตมามาจากประเทศพม่าที่วัดเชบิดาเมืองยางกง เคยอยู่ที่นี่ ใกล้ๆ3 ปี 2539ออกมาจากที่นี่20 กว่าปีแล้วไม่ได้มาที่ประเทศไทย4 ปีแล้ว ภายใน10 ปีนี้ วัดใหญ่วัดพระธรรมกายเจริญหน้าประจัง แสดงว่า ผู้นำ เป็นบารมีเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี นะทุกๆคนสร้างบารมีได้แล้วเดี๋ยวสามารถทางบารมีทางก็สร้างได้บารมีสิ่งก็สร้างได้บารมีพรก็นอก็สร้างได้ถ้า สามารถทุกสิ่งทุกอย่างดีที่สุดนั่งสมาธิเวลาสวดมนต์เย็น6 โมงเย็นสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิด้วยท่านคนใหญ่เห็นแล้วก็ในธรรมบท มีคาถาหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่ สามารถผู้ชายเองผู้หญิงก็สามารถได้ทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมบทพระพุทธเจ้า ผู้อย่างนี้ตรัสอย่างนี้ คนใหญ่อาจารย์เห็นแล้วก็ผม ในถึง ตรัสคำของพระพุทธเจ้านี้ ไอถีปิ บันทิตาโหติตถะตถะโหจคนา นาขอสัพพะฐาเนสุปุริโสโหติบันทิโตไอถีปิบันทิตาโหติตถะตถะวิจคนา ในธรรมบทอยู่แล้วมีแล้วนะ นี่คนอาจารย์นี่ไม่ใช่ ผู้ธรรมดาผู้หญิงธรรมดาผู้มีบารมีสูงแน่นอนคำนี้ใหญ่มากผมเห็นแล้วก็ ในถึงพระสองอาคาสาวสององค์พระสารีบุตรและพระโมคคัลลา นี่หลวงพ่อสององค์นี้ เหมือน สร้างบารมีเป็นพี่น้องกันแท้ๆเหมือนพี่น้องกันแท้ๆไม่มีปัญหาไม่มีมีความมีสามัคคีมาก ถ้ามีความสามัคคีอย่างนี้หายากนะ หายากเมื่อจะได้แล้วมีปัญหาเยอะแยะเนี่ยตั้งแต่สร้างวัดถึงตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรมีความสามัคคี มีความเคารพซึ่งกันและกันมาก ต้องแข็งผู้บ่อยๆเมื่ออาตมาอยู่ที่นี่ ห้ามขี้เกียจต้องแข็งผู้อย่างนี้บ่อยๆเมื่ออาตมาอยู่ที่วันนี้ต้องมีวิริยะอุตสาหะอย่าประมาทห้ามประมาทรักษาตัวเองให้ดีๆว่าอาตมา สร้างกุฏิเสร็จแล้วก็ตั้งชื่อของหลวงพ่อสององค์กุฏิธรรมะกุฏิหลวงพ่อทัตตะอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเห็นแล้วก็หลวงพ่อสององค์นี้มีเมตตาต่อผมมีพระบารมีสูงอย่างในเถนบนอย่างนี้ทุกๆวันได้อย่างนั้นหลวงพ่อสององค์ ขอให้มีอายุยืน ขอให้มีความสุขปราศจากอันตราย
และเราได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ Most Venerable Dhamma Gupta เลขาธิการสมาคมภิกษุประเทศเนปาลที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาและมีโอกาสได้เข้าฟังธรรมจากหลวงพ่อทัตตชีโวค่ะเพื่อนำความรู้กลับไปพัฒนาประเทศพัฒนาสังคมบ้านเมืองรวมถึงพัฒนาวัด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งธรรมะทุกเรื่องที่หลวงพ่อถ่ายทอดล้วนมาจากคำสอนในพระไตรปิฎกเพราะในชีวิตเราต้องการคำสอนเหล่านี้จริงๆค่ะ
So I am very grateful for the Most Venerable Dattajiva Bhante. May he live long life. Now he is looks more than 80, but he is still strong. He is very longing, very desire to teaching the Buddhism all over the world and spreading the Buddhism all over the world. I saw today his power and stronger than me, and he's all the proving the this and that. And our Venerable studied a lot of things from the Tripitaka, and this knowledge is the most important in our life. In life, we need these kinds of teaching. Today, when I hear, it is more powerful to develop the country and society and house everywhere, temples also, this is more important.
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์นะคะ เราได้รับเกียรติจากพระภัททันตะอูนาคิตะ อัครมหาสัทธธรรมโชติกัทชะ เจ้าอาวาสชเวปิตา เมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่าค่ะ ซึ่งท่านนะคะก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา และได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อทัตตชีโวอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งคำพูดที่ได้ยินจากหลวงพ่ออยู่บ่อยๆ ก็คือ ให้เป็นคนขยัน ห้ามขี้เกียจ มีความพยายาม และก็ไม่ประมาทต่อชีวิตนะคะ เพื่อให้การทำงานใหญ่บรรลุเป้าหมายอย่างที่ตั้งเอาไว้ค่ะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ